อะไรก่อนนะนะ
เอาไอ้นี่ขึ้นก่อนเอาขาวๆตั้งขึ้นก่อน โอ้ ลอยดึง เออ กดเข้าไปลึกก็ยังเอาออกแล้วแหละ เออ เอา โอ้ <laughs> หลุดอีกแล้ว เอาเดี๋ยวจับให้ ดันเข้าไปแง่ง โอ้ตาย ขี่อย่างดี เอาอยู่ไหมคะเนี่ยอยู่แล้วนะแน่นแล้วเอาซุบ โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยโอ้ <laughs> หลุดอีกแล้ว
แต่ยังใส่ปะ
ดันเข้าไปแหงเอาดันแรงๆ เอาคันนี้ก็ไม่ติด <laughs> เอาเอาจักรยานมูมนี่ไปอ่ะเอามอเตอร์ไซค์ไปให้มูม <laughs> โอ้โหโอ้โหดูสูบเอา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 โอ้ยไม่หลุดแล้วเว้ย เริ่มเริ่มแข็งกันอ่ะบีบยังบีบดูยัง โอ้ยสูบลึกๆหน่อยโอ้โหไอ้นี่แจะจะแจะจะเต้งเฮงมันนี่ไปลงยังไง บีบดูก่อนแน่นหรือยัง โอ้โหโอ้โหโอ้ย เกือบก็เหมือนเป็ดนี่ <laughs> ตีนเป็ดหรือเปล่า <laughs> เอาคันนี้ก็ไม่ติด <laughs> เอาเอามอไซค์ไปให้ผู้หุ่มนี่ <laughs> แน่นหรือยังบีบก่อนเอาทำไมไม่บีบก่อนเนี่ยโอ้ยไปบีบเอาออกทำไมเกาะ
แข็งแล้ว
ข้างหลังไง
แล้วค่อยฉุก
เข้าให้ซุปข้างล่าง ข้างหลังแข็งกว่าข้างหน้านะ รถอะโอ้โหอ่อนกว่า เอาซุปยางหลังเลย
ปวดเอวอ่ะ
โอ้หาอะไร สูบยางรถปวดเอว <laughs> เอาค่าตังค์มีดีผม
ปะ
โอ้
รถมันถูกสิง
อะไรรถมันทรงซิงรถมันอยากหลับไปดิ
รถมันเปิดประคุณ
รถเปิดประหุนประหุนบ้าเลย <laughs> โอ้ บีบเข้าไปแน่นๆก่อน ค่อยๆเข้าไปอีกโอ้ยไม่อยู่หรอกงั้นน่ะ
เฮ้ย
อ่อนกว่าเก่าอีก เดี๋ยวก็หลุด จงหลุดจงหลุด
ไม่หลุด
โอ้ยเข้าเอ้า <laughs> หลุดอีกแล้ว เอาให้อยู่นะข้างหน้ายังไม่หลุดเลย
คราวนี้มันได้แน่นอน คราวนี้มันไม่หลุดแน่
ตั้งขึ้นก่อน โอ้ยไส้นะไม่เอาสายเหยียบเข้ามาอีกอ่ะอยู่ไกลเกินนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ เอาสูบสูบสูบ หลุดจงหลุดจงหลุด เอ้ยเอ้ยหมดแรงแล้ว ไอ้ตีนเป็ด <laughs> เอานะนะเอาเอาเอาโยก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  นับบอนะกี่เที่ยวนับไหมเนี่ย เออ เขาหามาสูบกี่เที่ยวก็ไม่นับ โอ้พอแข็งแล้วมั้ง ไหนดูดิบีบดูดิ โอ้แข็งเกิน <laughs> แข็ง แข็งเกินก็ไปไวอยู่ แข็งเกินอ่ะ ไปไปไป แล้วก็เอาไปทิ้ง
เฮ้ย
แล้วก็ไปขายของเก่าซะ <laughs> น้ำเค้งมือ โอเคไปไปขายของเก่าเลย <laughs>